เปิดโผละครใหม่ของช่องวัน สามสิบเอ็ด นั่นเองที่จะได้รับชมกันในปีหน้าคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองนะครับคุณผู้ชม ซึ่งที่รู้ๆกันก็คือละครทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ไม่ว่าจะเป็นละครเย็นหรือละครหลังข่าวก็ตาม ก็ได้รับความนิยมและเรตติ้งก็พุ่งกระฉูดไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับผม ซึ่งวันนี้มีเรื่องไหนกันบ้าง เราไปดูกันเลยนะครับผม เรื่องแรกจันทร์กลางใจ ซึ่งนำแสดงโดยฟิล์มธนภัทรและใบเฟิร์นอัญชิสา เรื่องที่สองมณีพิศวาสนำแสดงโดยนิวทิติภูมิ บัวนรินทิพย์ และเบนเรวิยานันท์ สาม พนมนาคา นำแสดงโดยตรีพรพัฒน์และกรีนอัษฎาพร สี่ ตำผีบอก นำแสดงโดยเบสลักวณี และพระเอกน้องใหม่อย่างเตียวหุยเพชรปรัชญา ห้า เพื่อแม่แพ้บ่ได้ นำแสดงโดยทอยปฐมพงษ์และผิงผิงนิชา หก พระนครสองสี่หนึ่งศูนย์แม่สื่อตัวร้ายกับนายโปลิศ ซึ่งนำแสดงโดยชอนจินดาโชติและชาเลตวสิตานั่นเอง เจ็ด บุหงาสาลี นำแสดงโดยปรางกัญญรัน เจตเจตพิพัฒน์ และปั้นจันปรมะ แปด ข้าวเหนียวทองคำ นำแสดงโดยเซียงเซียงพรสวง และพระเอกน้องใหม่อย่างทิมคุณากร เก้า เจ้าสาวในสายลม นำแสดงโดยกรีนอัษฎาพร เอสเตอร์สุปรีลีลา พอสสลัน และไม้วริศ สิบ จอมโจรดอกไม้ขาว ซึ่งนำแสดงโดย พอยชลวิทย์ ฟิล์มฉัตรดาว และบีเสถียรพงษ์นั่นเอง สิบเอ็ด รักร้าย นำแสดงโดยมิวสุภกฤษ ใหม่ดาวิกา และเจตเจตพิพัฒน์ สิบสอง ไมม่วนป่วนรัก นำแสดงโดย กันนภัทร และใบเฟิร์นอัญชิสา สิบสาม ดวงใจจอมกระบี่ นำแสดงโดย เน้งสลัน ไบรท์นรภัทร เอสเธอร์สุปรีลีลา และเพลงขวัญณัตยา สิบสี่ จำแลงรัก นำแสดงโดย ป้องณวัฒน์ และเฟิร์นนพจิรา สิบห้า ไลลาธิดายักษ์ภาคสอง นำแสดงโดยน้องอินเตอร์ ปีโป้ณัชพันธ์ และนิโคเทริโอ สิบหก วี ไอ พี รักซ่อนชู้ นำแสดงโดยป้องณวัฒน์และปุ๊กลุกฝนทิพย์วัชรตระกูล สิบเจ็ด ทองประกายแสด นำแสดงโดยใบเฟิร์นพิมชนก สิบแปด ภูลังกา นำแสดงโดยเพชรโบราณิน และผิงผิงนิชา สิบเก้า Second Chance โอกาสครั้งที่สอง นำแสดงโดยคริสหอวัง ก๊อตจิรายุ บินศิรินทร์ และเบนเรวิยานันท์ และก็เรื่องสุดท้ายนะครับคุณผู้ชม เรื่องมนรักกันตรึม ซึ่งนำแสดงโดยทอยประถมพงษ์และแนทอติพร ซึ่งทั้งหมดนี้จะเป็นละครของทางช่องวันที่จะออกอากาศในปีหน้าคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองนะครับคุณผู้ชม ถ้ามีละครไหนเพิ่มเติมมาอีก เดี๋ยวทางช่องของเราจะอัปเดตความเคลื่อนไหวมาให้ได้ชมได้ฟังกันนะครับผม